สวัสดีค่ะ เอฟ ซี คนรักโน่ณิทุกท่านนะคะ สิ้นสุดการรอคอยจ้าสำหรับพี่โตโน่เนาะคอยน้องณิชากลับจากประเทศอังกฤษนะคะ คิดถึงกันมากมายเลยนะคะสำหรับคู่นี้ไม่บอกก็รู้เนาะ ล่าสุดนะคะพี่โตโน่ก็พาน้องณิชาเนาะไปทานข้าวด้วยกันนะคะ แล้วก็มีไลฟ์นะคะพูดคุยกับ เอฟ ซี แฟนๆละครนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะทุกเครดิตภาพและวิดีโอนะคะ ภาพสวยๆของน้องณิชานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ทำให้ เอฟ ซี ได้ชื่นใจนะคะ
อ้าวทำไมมีเนยสองอันแล้วอะ
เขารู้ใจ
อ้าว <laughs>
ต้องเข้าไปสิ
เข้าไปยังไงอะ
สวัสดีครับทุกคนครับ
หิว
ก็อย่าลืมนะครับ อีกไม่กี่นาทีนะครับ
ค่ะละครเรื่องสาปซ่อนรักนะคะช่องสาม
วิวาฟ้าแลบครับ วิวาฟ้าแลบช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
สาปซ่อนรักนะคะ
วิวาฟ้าแลบช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ
สาปซ่อนรัก ช่องสามกับสามสิบสามนะคะ
กดสามสิบเอ็ดนะครับ ครับ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ
โอ้ยน้ำส้ม
ทำไมต้องมาออนวันเดียวกันนะฮะ สวัสดีแม่ยุ้ยครับ สวัสดีปุ๊กลุกด้วยนะครับ สวัสดีคุณลลินด้วยนะ เออ
บอกพี่ปุ๊กลุกว่าอย่าลืมดูสาปซ่อนรักนะ
เขาดูช่องวิวาฟ้าแลบกัน อืม
บอกพี่ปุ๊กลุกดูสาปซ่อนรัก
เขาดูคุณจะมาพูดอะไรเนี่ย เออ ผมไลฟ์ไอจีอยู่นะครับ